ทำใหญ่เดี๋ยวพี่ไมใส่เอาออด้ไ่ใ่นี่แล้วก็ทำดอกไม้ขึ้นขึ้นเอ๊ะทำดอกไม้ทำเซตทีนอ๋อโอเคโอเคได้จ้ะโอ้โหโอต้องเหลือที่ไวตรงนี้นะว้าเรารู้เรารู้เลยอะเรรู้เรรู้เจือกงกีใช่นนี้ อันนตาเหรอใช่ไหมถ้าเกิมันเป็นการมองเหมือนครับถ้าเราเล่นตาบอดเราจะมุต้องมองอย่างเี้แต่มองไปข้างหน้าแต่เราไม่ได้โฟกัสไปข้างหน้าแล้วดูสุดสายตาเหรอเลยไม่รูปเนี่ยรูปนี้บอดเลย อมองนิ้วของแต่ละคนแล้วกัน,อนตอนแรกเหมือนกันแต่มันใกล้อ่ะมันใกล้อ่ะมองอะไรดีจ๊ะ